Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อ คุณกับเขายังมีวาสนาต่อกันหรือไม่ คุณกับเขายังมีวาสนาต่อกันหรือไม่นะคะ สาธุ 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 ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านางสาวปวีณาแสงพาด และผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ได้โปรดเปิดทางบอกทีนะคะ คุณและเขายังมีวาสนาต่อกันหรือไม่นะคะ ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หากสนใจดูดวงคลิกโปรไฟล์ทักไลน์ได้นะคะ เก้าดาบ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ toxic นะคะ มีปัญหานะคะ ไม่เข้าใจกัน เครียดกังวลนะคะ เขาคิดถึงคุณและเครียดนะคะ เขายังมี passion กับคุณอยากมาหาคุณนะคะ สามถ้วย celebration นะคะ คุณกับเขายังมีวาสนาต่อกันนะคะ จะได้กลับมาพบเจอกัน จะได้กลับมาพูดคุยกัน เขามี passion กับคุณมากนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาแบบเนี่ย passion นะคะ เสน่หา อยากจะกลับมานะคะ เพราะว่าเขาเจ็บปวดใจค่ะ กับการที่ไม่มีคุณนะคะ ความรักของคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนได้นะคะ The Moon นะ อ่ะ มาดูซิว่าคุณกับเขาทั้งสองยังมีวาสนาต่อกันหรือไม่นะคะ ไพ่จะบอกทีนะคะ ขอชัดๆ ไพ่ที่ได้คือหนึ่งไม้นะคะ Passion นะคะ เก้าถ้วยนะคะ การเฉลิมฉลอง Celebration นะคะ การเติมเต็มมีความสุขร่วมกันนะคะ คุณกับเขาน่ะ เรามองว่าจะได้มีความสุขร่วมกันนะคะ เด็กถือเหรียญไม่คุณก็เขาอาจจะเด็กกว่ากันได้นะคะ นะ มีหรือไม่ก็อาจจะอายุไล่ๆกันนะคะ King of Cup เขายังรักคุณอยู่เลยค่ะ เขายังคงที่อยากจะไปต่อกับคุณ ยังรักคุณ ยังอยากจะมีคุณนะคะ เขาแบบในใจของเขายังคิดถึงคุณอยู่เลยนะคะ เนี่ยนะ บอกเลยนะคะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้คิดถึงคุณนะคะ อยากจะ support คุณนะ คุณและเขายังมีวาสนาต่อกันไหม ไพ่จะบอกทีนะคะ ขอชัดๆ เก้าไม้ ตอนนี้คุณอาจจะมีกำแพงนะคะ อาจจะมีกำแพงในความรัก อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร คุณกับเขาอาจตอนนี้อาจจะยังอยู่ห่างกันไม่เข้าใจกันนะคะ มีกำแพงใจใส่กันนะคะ เขาอยากจะทลายกำแพงเนี้ย เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ นะ ราชินีถือดาบจริงๆด้วยเขามองว่าตอนนี้คุณถือดาบใส่เขาคุณเหมือนไม่ต้องการเขาแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่รักตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขนะคะ เป็นคนที่เป็นเหมือนผู้นำ เป็นคนที่มีความ independent สูงมากนะคะนะ strong นะคะ ยังมีวาสนาต่อกันไหมคะ สามเหรียญ ว้าว คุณกับเขาจะได้พบเจอกัน จะได้กลับมาพูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกันนะคะ เขารอเวลาที่จะได้เจอกับคุณนะคะ ยังรักคุณน่ะ เครียดนะคะ กังวลหลายสิ่ง กังวลหลายอย่าง กลัวว่าคุณจะไม่ต้องการเขาแล้วนะคะ เก้าไม้ ราชินีถือดาบเนี่ย กลัวว่ากลับมาหาคุณแล้วคุณจะมีกำแพงใจ คุณจะไม่ต้องการเขา คุณจะแบบผลักไสเขานะคะ และโห Six of Wands Victory นะคะ Success นะคะ เขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้สำเร็จนะคะ เพราะเขาต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มันประสบความสำเร็จ มันได้รับชัยชนะนะคะ เขาต้องการที่จะมีความสุขร่วมกันกับคุณนะคะ Victory นะคะ โอ้ คุณเขายังรักคุณอยู่เลยนะคะ บอกเลยว่าคุณกับเขายังไม่จบนะคะ จะมีการได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ มีการได้เฉลิมฉลอง มีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณกับเขายังมีวาสนาต่อกันนะคะ เพราะเขาน่ะยังมี passion กับคุณสูงมากนะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ คุณกับเขาจะได้กลับมามีความสุขร่วมกันนะคะ สามถ้วยนะ ดูซิว่าเขามีอะไรอยากบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอชัดๆ เขาคนนั้นมีอะไรอยากบอกกับคุณในวันนี้ไหม ขอพลังงานไพ่นะคะ รออยู่นะ ก็ยังรอนะ ยังรักและยังรอนะคะ เลือกฉันหรือสูญเสียฉัน บางคู่บางคนก็อาจจะเป็นตัวเลือกของกันและกันนะคะ ฉันสับสนนี่ไงนะคะ ยังสับสนอยู่ตอนนี้นะคะ ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ Soul Connection นะคะ เขากับคุณเนี่ย บางคู่บางคนอาจจะสื่อกันได้ด้วยจิตวิญญาณนะคะ คู่เวรคู่กรรมนะคะ ยังไม่ปล่อยกันเลยนะคะ ยังจับกันไว้ไม่ปล่อยนะคะ อาจจะเป็นทั้งบุญและกรรมสัมพันธ์กันที่ถึงยังไม่ขาดจากกันสักทีนะคะ ยังมีวาสนาต่อกันนะคะ และอย่าคิดมากนะคะ เขาไม่อยากให้คุณกังวล ไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะ บอกเลยนะคะ ต้องการคุณมาก คิดถึงมากนะคะ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันนะคะ มองว่าคุณเป็นดวงดารา เป็นคนที่เขาถวิลหานะคะ และ โอ้ บางคู่บางคนอาจจะแบบเที่ยวหรือว่าเมาเหล้าอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าคิดถึงคุณน่ะนะคะ โชคชะตาเขามองว่าคุณเป็นเหมือนโชคชะตา เป็นเหมือนพรหมลิขิตเมื่อถึงเวลาเขาจะกลับมาหาคุณนะคะหนึ่งไม้สามเหรียญจะกลับมาทำทุกอย่างให้มีความสุขกับคุณนะคะ ได้เฉลิมฉลองนะคะ Your place of charge joy นะคะ มีความสุขร่วมกันกับคุณนะคะ celebration นะคะ นี่คือคุณกับเขายังมีวาสนาต่อกันไหมนะคะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นโชคชะตาของกันและกันนะคะ และยังจะได้กลับมาพบเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะ ฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ